คนที่อยากไปส่งคุณกลับบ้าน ต่อให้อยู่คนละทิศ เขาก็บอกว่าทางเดียวกัน คนที่อยากกินข้าวกับคุณ ต่อให้ข้าวเปรี้ยวไป หวานไป มันไป เค็มไป ก็ยังยินดีจะกินด้วย คนที่อยากพบหน้าคุณ ต่อให้ยุ่งยังไงก็บอกว่าว่าง คนที่อยากช่วยเหลือคุณ ต่อให้เป็นเรื่องยากลำบากเพียงใด ก็หาวิธีช่วยคุณจนได้ คนที่พูดคุยถูกคอ ไม่เคยรู้สึกเบื่อหน่ายหรือตำหนิว่าคุณพูดมาก คนที่รักคุณหลงคุณ ต่อให้คุณกินเยอะมูมมามเพียงใด ก็ไม่เคยหัวเราะเยาะหรือต่อว่าคุณ คนที่รักคุณ เขาจะหาวิธีทำให้คุณสบายใจ ขอโปรดจำไว้ อย่าคิดว่าสิ่งที่คุณรักและมอบให้กับใครๆ เขาจะยินดีรับไว้เสมอไป คนที่ชอบคุณ แม้ว่าคุณจะทำอะไร ไม่มีใครว่า คนที่ไม่ชอบคุณ ไม่ว่าคุณจะทำดีเพียงใด ก็กลายเป็นสิ่งขัดหูขัดตา ชีวิตเป็นของเรา อย่าเอาแต่อดสูกับคนที่ไม่เคยเห็นคุณค่าของเรา ขอบคุณบทความดีๆ จากนุสนบุ๊ก ฝากกดไลค์กดแชร์ Kaixin Pun ด้วยนะครับ สวัสดีครับ